รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ รายการเยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทยนะคะ เรามาอยู่กันที่อำเภอ
พนมสารคามครับ
และสถานที่แรกนะคะ ที่เราสองคนจะไปเที่ยวกันจะเป็นที่ไหนตามเราสองคนมาเลยค่ะ
ครับ ไปกันเลยครับ ไป
เช้าวันนี้อากาศสดใสค่ะ เน้นเลยอยากพาคุณผู้ชมมาลงแปลงลุยสวนเกษตรกันเป็นอันดับแรก เห็นเขาว่าพนมสารคามขึ้นชื่อเรื่องกุยช่าย เลยต้องขอมาเห็นต้นจริง ๆ กันหน่อยละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้รบกวนหน่อยนะคะพอดีได้ยินมาว่าที่นี่เป็นที่ที่ประสบความสำเร็จเรื่องการพัฒนาดินใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ แต่ว่าเอ๊ะที่นี่โหกว้างมากปลูกอะไรบ้างอะคะ
ก็มีกล้วยมีมะเขือแล้วก็มีกุยช่ายแล้วก็มีมะนาว
อืม จากัวมะนาว
งั้นผมขอไปเก็บมะนาวได้ไหมครับ
ได้สิ
ผมจะได้กินน้ำมะนาวด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคไปไปไป
ขอบคุณครับ
อ้าวงั้นไปกับป้าเลย
ค่
ได้ครับ
น้องอ่า
ะ
ผม
เดี๋ยวป้าพาไป
ขอบคุณครับ
จ้า
อืม
พิธีกรคะที่บอกว่าเรามีปัญหาที่เรื่องของดินนะคะตั้งแต่สมัยก่อนนี้มันเป็นปัญหายังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ปัญหาเรื่องการชะล้างเรื่องน้ำไหลบ่าเข้าที่บ้านพี่สมคิดดังนั้นผมเข้ามาก็เลยดูว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ slope ฉะนั้นมันน้ำก็จะมารวมตรงบ้านพี่สมคิดคือศูนย์ศึกษาการพัฒนาของท้องก็เลยเข้ามาช่วยจัดระบบให้กับพี่สมคิด
เรามีวิธีการแก้ยังไงบ้างคะตรงเนี้ย
วิธีการก็คือทำทางเบนน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ทำทำทำระดับทำคันดินแล้วก็ปลูกแฝก
ค่ะ
ครับปลูกแฝกแล้วนั้นแฝกก็จะช่วยชะลอน้ำชะลอน้ำแล้วก็จะเป็นขั้นๆแล้วก็มีบ่อดัก
อ๋อ
คือบ่อบ่อก็จะดักตะกอนน้ำ
แล้วอย่างตอนนี้เราปลูกอะไรบ้างอะคะ
คือหลังจากที่เราทำแก้ไขปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องดินเรื่องการชะล้างแล้วปุ๊บเนี่ยคือพื้นที่ตรงเนี้ยของพี่สมคิดเนี่ยประมาณเอ่อพื้นที่ประมาณเจ็ดไร่เนี่ยเขาปลูกมันสำปะหลังฉะนั้นเรามองมาคำนวณว่ามันสำปะหลังเนี่ยมันไร่ๆประมาณ สามถึงสี่ ตันฉะนั้นเงินจะได้ไม่ไม่กี่หมื่นฉะนั้น
อืม
ช่วงในช่วงระดับช่วงช่วงนั้นนะก็ศูนย์มีการส่งเสริมให้ให้กันให้ให้เกิดการปลูกมะนาวซึ่งมันมะนาวจะมีราคาที่ดีผมก็เลยบอกพี่สมคิดปลูกมะนาวดีกว่า
ค่ะ
ก็เลยให้พี่สมคิดมาปลูกมะนาว
อืม
พอปลูกมะนาวพื้นที่เจ็ดไร่ตรงนี้ก็ได้หลายร้อยต้นอยู่
อย่างกุยช่ายนี่ทำไมเราถึงปลูกอะคะ
ก็คือตรงนี้อำเภอพนมเนี่ยจะเด่นเรื่องขนมกุยช่าย
อืม
นะครับก็เรามีชื่อเสียงด้านนี้มากนะครับเรามีร้านร้านที่ทำกุยช่ายขายหลายร้านที่มีชื่อเสียงออกไปทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ระหว่างที่เราคุยกันจากัวก็ได้คุณป้าใจดีสอนเก็บมะนาว ที่นี่ดกจนน่าชื่นใจทำให้เห็นเลยว่า เกษตรกรที่นี่สามารถพลิกผืนดินที่แห้งแล้ง ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้สำเร็จจริง ๆ แล้วก็ยังมีการต่อยอดเป็นสินค้าที่รสชาติโดดเด่นมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะลูกมือหนู
โอ้ฉันเยี่ยมเลยค่ะเก็บมะนาวเก่งมาก
ใช้ได้ไหมคะ สุดยอดไหมคะโอ้โห นี่คือ
เก็บมะนาวเก่งมากเนี่ย
ที่ไปเก็บมาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเนี่ยที่ไปเก็บมา
แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปด้วยใช่ไหมคะ
จะก็ สนใจ ใช่จ้ะ
ค่ะพี่สมคิดทำเป็นอะไรบ้างคะมะนาวของเรา
จ้ะ ทำก็เป็นไอ้น้ำผึ้งมะนาวแล้วก็เป็นมะนาวอัญชันแล้วก็ใบเตยหอมที่เราทำอยู่เนี่ยนะอ่าก็สามอย่างเราก็ก็ส่งเป็นเกษตรรอบศูนย์นะจ๊ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ก็เข้าไปอบรมในศูนย์ก็ก็เรียนรู้มาแล้วก็มาดัดแปลงเอาสูตรเองเนี่ยค่ะ
แล้ว อ๋อคืออย่างสูตรของตัวน้ำ
ค่ะ
คือเราคิดเองเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วจุดเด่นหรือว่าเสน่ห์ของเขามันอยู่ตรงไหนคะ ความอร่อยอยู่ตรงไหนคะ
ก็ อยู่ที่น้ำน้ำมะนาวจ้ะ
มะนาว
อ่าน้ำมะนาว
มะนาวของเราเป็นมะนาวแบบ
เกษตรอินทรีย์อยู่
อ๋อ ไม่ใช่สารเคมีเลย
ใช่
ใช่ไหมคะ เราปลูกเอง พี่สมคิดคะจากผืนดินตรงนี้ที่เน็ตทราบมาที่สมัยก่อนมันแห้งแล้งมากๆ แล้วมาวันนี้คือเราได้พัฒนาจนเป็นผืนดินที่มีความสมบูรณ์มากๆเรารู้สึกภูมิใจตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ จ้ะ เพราะว่าได้ก้าวตามพ่อหลวงมาทุกวันนี้ภูมิใจมากๆเลยได้มาพลิกชีวิตใหม่ได้มีอยู่มีกินที่ป้าเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์เลยก้าวตามรอยพ่อมาทุกวันนี้ก็มีความทุกข์มาก็แหงนหน้าขึ้นบนฟ้าก็นึกถึงพ่อพ่อดูแลลูกบ้างนะอย่างเงี้ยลูกได้มีอยู่มีกินทุกวันนี้พลิกชีวิตขึ้นมาอย่างนี้ลูกดีใจมากเลยก็บอกพ่ออย่างเงี้ยก็ก้าวตามรอยพ่อตลอดไปจนกว่าจะทำไม่ไหวเนี่ย
เราเห็นภาพจากความสวยงามและความสุขของเจ้าของสวนเกษตรแห่งนี้แล้ว เลยทำให้อยากไปเยี่ยมชม ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริสักครั้ง แล้วก็โชคดีมากค่ะ เพราะท่านนายอำเภอพนมสารคามจะกรุณาพาเราเที่ยว โดยเริ่มจากที่ศูนย์ศึกษาเลยค่ะ เราได้เริ่มต้นจากการชมวิดีทัศน์ความเป็นมาของศูนย์ ซึ่งสะท้อนพระปณิธานและพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า จนทำให้เราอยากที่จะเข้าไปเที่ยวดูส่วนต่างๆแล้วล่ะค่ะ
น่าสนใจมากเลยนะคะท่าน อย่างที่นี่เองท่านนายอำเภอในฐานะของฝ่ายปกครองอะค่ะ เรามีการให้ประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้ยังไงได้บ้างอะคะ
ค่ะ เนื่องจากว่าอำเภอพนมสารคามนะคะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะประกอบอาชีพเกษตรกรรม และศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สอนประชาชนในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพดินนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนนะคะ
อืม อืม ค่ะ
นำทีมงานของเยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทยไปตามศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะคะ
อืม
ตามที่เราเคยให้เกษตรกรเข้ามาเรียนรู้
ค่ะ
แล้วรายการจะรู้เลยว่าทำไมเกษตรกรที่นี่นะคะ
อืม
มี อาชีพมีรายได้ที่มั่นคง
อ
นะคะ ซึ่ง
ืม
หลังจากนี้ดิฉันก็จะไปพบกับทีมงานที่ตำบลเกาะขนุน แต่ จะมอบให้คุณเล็กคุณหน่อยและคุณดีไปกับทีมงานจนตลอดเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โห เยี่ยมมากนะคะ ถ้าอย่างนั้นทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ
พร้อม
ลุยกันเลยไหมคะ ไปเลยค่ะ
มัวแต่ลากับนายอำเภอจนลืมสังเกตไปว่าจากัวแวบไปไหนแล้ว แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะ หลานชายไปนั่งรถรางกับทีมแม่ยกซะแล้ว ห้อมล้อมด้วยสาวๆจนลืมเนทเลยดูสิคะ กรมการท่องเที่ยว ลงพื้นที่ตรวจประเมินคุณภาพที่พักนักเดินทาง Home Lodge ของผู้ประกอบการและชุมชนทั่วประเทศ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์คุณภาพของที่พักนักเดินทาง เพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการด้านที่พัก เพื่อสร้างรายได้เสริมด้านการท่องเที่ยว เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน โดยหลักเกณฑ์คุณภาพของที่พักนักเดินทางประกอบด้วย ด้านความสะอาด ด้านความสะดวก ด้านความปลอดภัย ด้านความเป็นธรรม และด้านรักสิ่งแวดล้อม โดยมีผู้ประกอบการรวมถึงชุมชน สนใจเข้าร่วมรับการตรวจประเมินคุณภาพที่พักนักเดินทาง Home Lodge เป็นจำนวนมากกว่า หกร้อย ราย ตรวจประเมินคุณภาพที่พักนักเดินทาง Home Lodge โดยกรมการท่องเที่ยว
จากัวไปไหนมา
ผมไปนั่งรถรางกับทีมผมมาครับ
แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปว่าสามท่านนี้นี่คือทีมจากัวเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะได้ถ้าจะแบ่งทีมกันทีมเนสก็มีพร้อมไหมคะ
ทีมผมพร้อมไหมครับ
โอเค งั้นเจอกันข้างในปะ
ไป
ตรงนี้เป็นฐานอะไรคะพี่แอร์
ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นฐานเรียนรู้เรื่องของการทำปุ๋ยหมักค่ะ จากที่น้องเนสได้ชมวิดีทัศน์นะคะ จะทราบว่าสภาพพื้นที่ที่เนี่ยเริ่มจากปัญหาเรื่องดินเป็นหลักเลย
อืม อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นคืออะไรก็ตามที่สามารถที่จะปรับปรุงทำให้ดินสามารถที่จะกลับมาทำการเกษตรได้ อันนั้นเป็นโจทย์ที่ทางศูนย์ศึกษาเราเนี่ยได้ค้นคว้าแล้วก็ขยายผลสู่เกษตรกรต่อไปนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือวันนี้ที่โดดเด่นของเราก็จะเป็นเรื่องของการผลิตมูลไส้เดือนค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อมูลไส้เดือนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากเขามีวิธีการหรือการทำยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับมูลไส้เดือนนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะอันนี้จะเป็นมูลไส้เดือนที่เราได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ตัวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเป็นปุ๋ยที่ได้จากพวกอินทรีย์วัตถุที่ไส้เดือนเขาย่อยสลาย
ค่ะ
พวกเศษ ขยะอินทรีย์ต่างๆ พวกผักสดพวกนี้ค่ะที่ที่ที่เป็นเศษขยะหรือไม่ก็จะเป็นพวกขี้วัวค่ะมูลวัวต่างๆ
อืม
พวกนี้ค่ะก็เป็นอาหารของเขาเช่นกันค่ะ
แล้วอย่างมูลไส้เดือนเขามีกำหนดไหมคะว่าใช้ได้กับพืชชนิดไหนบ้าง
ใช้ได้ทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ผลหรือหรือแม้กระทั่งพืชผักอะค่ะได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ได้หมดเลยดีจังเลยแต่พี่แอร์คะหนู
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากทำเองอะที่นี่มีจำหน่ายไหมหรือว่าถ้าใครสนใจนี่สามารถ
ค่ะ สนใจนี่สามารถเรามีทั้งเป็นมูลไส้เดือนนะคะสำหรับเอาไปเนี่ยพร้อมใส่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ต้นไม้ใส่ผักอะไรอย่างที่น้องไก่ว่าเนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะเอาไปเลี้ยงเนี่ยเรามีเป็นตัวตัวด้วยนะ
ค่ะ อืม ให้ไปเลี้ยงที่บ้าน
ให้ จำหน่ายไปเลี้ยงที่บ้านได้เลย
อ๋อ
แล้วเราก็จะมีกลุ่มเกษตรกรของเราอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราไปส่งเสริมให้เขาเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วเราก็ช่วยเขาจำหน่ายคือช่วยเขาเอาตัวตัวเนี่ยมามามาจำหน่ายให้กับคนที่สนใจ
ค่ะ
ไหนๆก็แบ่งทีมกันแล้ว คุณแอร์เลยมีเกมมาให้เล่นกันนิดหน่อย ปรากฏว่าทุกคนสนุกกันมากค่ะ นี่ถ้ามีแข่งกีฬาต่างอำเภอ นายอำเภอไม่ต้องห่วงเรื่องนักกีฬาเลยนะคะ
โอ้โหตอนนี้กระจายกันไปทั่วเลยนะคะสองทีมนี่คือแบบอยากเรียนรู้เยอะมากอย่างนี้ค่ะพี่แอร์ถ้าสมมติว่าคนนอกที่เข้ามาเนี่ยหรือประชาชนที่เข้ามาเนี่ยตรงจุดนี้เขาสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างคะ
ค่ะ จุดนี้จะเป็นเรียนรู้เรื่องของหญ้าแฝกค่ะ เรื่องของการผลิตหญ้าแฝก แล้วก็นำหญ้าแฝกเนี่ยเอาไปปลูกที่บ้านประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้คนในอำเภอพนมสารคามเองเนี่ยจริงๆแล้วเขามีการนำเกี่ยวกับหญ้าแฝกเนี่ยไปใช้งานหรือว่าในการทำงานยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของของเอ่ออำเภอพนมสารคามเนี่ยก็จะมีมีเกษตรกรหรือว่ามีประชาชนที่สนใจเนี่ยมาขอรับหญ้าแฝกค่ะเอาไปปลูกตามตามบริเวณเอ่อรอบตลิ่งหรือว่ารอบบริเวณที่มีการชะล้างพังทลาย
อืม อืม โหแบบนี้พี่แอร์มีโอกาสได้แอบไปดูไหมคะว่าประชาชนเนี่ยที่เขาเอาไปเขาไปต่อยอดยังไงแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะต้องบอกน้องเนสก่อนว่าในเรื่องของการต่อยอดเนี่ยจะเป็นเรื่องของเราเราเหมือนเราให้ตั้งต้นเขาไป เราให้กล้าพันธุ์หญ้าแฝกตั้งต้นเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อแฝกแตกกอเนี่ยเขาสามารถที่จะขยายพันธุ์แล้วก็เอาไปใช้ในพื้นที่ของเขาได้เองนะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในในพื้นที่ของอำเภอพนมสารคามเนี่ยก็จะมีเกษตรกรที่เข้ามาขอขอกล้าหญ้าแฝกเนี่ยเอาไปปลูก หลังจากปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแปลงขยายพันธุ์ของเขาเอง หลังจากนั้นปีต่อๆต่อๆไปเนี่ยเขาก็อาจจะมาขอเราในปริมาณที่น้อยลงหรือไม่ก็ไม่มาขอเลย
ค่ะ
เพราะว่าเขามีของเขาแล้ว
มาถึงส่วนของการฝึกอาชีพ ซึ่งตรงนี้จะมีทั้งการสาธิตอาชีพดั้งเดิม ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นการตีมีด ซึ่งจากกัวชอบมาก เพราะไม่เคยเห็นมาก่อน หรือการทอผ้าการปักผ้า เหล่านี้จะถูกนำมารวบรวมไว้เพื่อการจัดแสดงและการสาธิต เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้มาเข้าชมค่ะ และที่ได้รับความสนใจทั้งจากพ่อหลานชายและกลุ่มสาวๆ ก็คือการประดิษฐ์งานสานที่ทำจากหญ้าแฝก ดูสิคะ ครูผู้สอนคงสอนเก่งมาก เพราะหลายคนทำออกมาเป็นเครื่องประดับน่ารักน่ารักได้แล้ว ตรงนี้เขาสอนให้ผู้มาเยี่ยมชมทุกคนนะคะ หรือถ้าไม่อยากทำเอง เขาก็มีสินค้าให้เลือกช็อป รวมถึงงานแฮนด์เมดที่จับต้องได้ในราคาพิเศษเลยค่ะ
แบบนี้นี่คนที่เข้ามาดูงานส่วนใหญ่จะเป็นคนกลุ่มไหนอะคะพี่แอร์
เออเดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตเล่าก่อนเนาะคือช่วงที่ผ่านมานะคะจะมีคนทุกกลุ่มเลยทุกสาขาอาชีพทุกวัยนะคะเข้ามาศึกษาดูงานแต่ว่าพอเราประสบกับสถานการณ์เอ่อเรื่องโควิดนะคะก็อาจจะมีกลุ่มกลุ่มที่เน้นๆที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเป็นหลัก
อืม
นะคะก็จะเข้ามาดูในเรื่องของการหาอาชีพการหาแนวทางต่างๆเนี่ยเพื่อไปบรรเทาบรรเทาสถานการณ์ต่างๆตรงนี้นะคะ
บางท่านที่ได้ชมอยู่ค่ะพี่แอร์ถ้าสนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยเราเขาสามารถติดต่อยังไงได้บ้างคะ
สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะโทรมาที่งานพัฒนาที่ดินนะคะประสานได้เลยว่าสนใจจะเรียนเรื่องอะไรถ้าสนใจอยากเรียนรู้อยากมาทดลองอยากมาฝึกอบรมค่ะสามารถที่จะเข้ามาติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะพวกเราในนามของศูนย์ศึกษาการพัฒนาของสอนก็ยินดีนะคะที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆค่ะยินดีค่ะ
เที่ยวกันจนท้องร้องก็ต้องไปตามหาร้านอร่อยกันละค่ะ ที่นี่เลยก๋วยเตี๋ยวปากหม้อตามธรรมเนียมค่ะ อร่อยขนาดนี้ต้องขอคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยละค่ะ
ถามเจ๊พาเลยนั่งดูอันนี้ตัวเป็นๆนะคะ
ใช่ค่ะตัวจริงเสียงจริงสวัสดีนะคะ
จับได้เลย เจ้าของร้านเลยเจ๊พาไม่ว่างนะคะ
จ้า
จริงๆก่อนหน้านี้ช่วงเที่ยงๆโอ้โหคนเยอะฉกตัวมาไม่ได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะวันนี้ลูกค้าแน่นตรึมทั้งวันเลยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ใช่ไหมเจ๊พาร้านคนเยอะอย่างนี้ตลอดเลยหรือเปล่าคะ
คนเยอะตลอดถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะคนมากกว่าปกติหน่อยค่ะแต่ทางร้านของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อของเรานะคะจะเปิดเป็นสองเตาเพื่อต้อนรับลูกค้าได้ประมาณยี่สิบท่านเลยนะคะไม่ต้องคอยนานทางร้านเรานะคะเปิดสิบโมงปิดสี่โมงครึ่งนะคะหยุดทุกวันอังคารค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่เลยยิ้มแย้มแจ่มใสแค่ไหนคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้ามาเห็นหน้าเจ๊พายิ้มแบบนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ
<laughs> จ้า
เกาะขนุนเรามีคำฝันว่าใครมาเยือนเกาะขนุนเป็นบุญนักได้รู้จักคลองท่าลาดสะอาดใสหลวงพ่อจุ้ยหลวงพ่องามศูนย์รวมใจขนมกุยช่ายเลิศรสสดทุกวัน
มีขนมกุ้ยช่ายอยู่ในนั้นด้วยคำขวัญ
ใช่ครับเราเราคำฝันของเรามีขนมกุ้ยช่ายอยู่ด้วยนะครับที่เราเราเอาคำฝันขนมกุ้ยช่ายมามามาลงไว้คำฝันของเราเนี่ยต้องบอกว่าขนมกุ้ยช่ายเกาะขนุนของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
มีหลายเจ้านะครับแล้วก็อร่อยทุกเจ้าเลย
อืม
นะครับโดยเฉพาะขนมกุ้ยช่ายสามพี่น้องเนี่ยนะครับเป็นเจ้าที่อร่อยไม่แพ้ใครไม่แพ้เจ้าไหนนะครับแล้วก็เป็นคนหนุ่มที่เอ่อเราจะเคยรู้จักกันแต่ว่าเอ๊ะคนคนรุ่นป้ารุ่นยายยายนั้นยายนี้ป้านั้นป้านี้ทำขนมนะครับแต่ขนมกุ้ยช่ายสามพี่น้องเนี่ยเกิดมาจากคนใหม่คนคนหนุ่มรุ่นใหม่
ค่ะ
ทางส่วนของอำเภอเองเรามีส่วนช่วยพัฒนายังไงบ้างอะคะ
ค่ะเป็นความโชคดีของชาวอำเภอพนมสารคามนะคะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมาตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนเพื่อที่จะเป็นฐานเรียนรู้ในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพดิน
อืม อื
แล้วเกษตรกรเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ในฐานเสร็จแล้วออกไปทำเกษตรนะคะส่วนหนึ่งที่มาเป็นกุ้ยช่ายในวันนี้เกษตรกรที่ออกไปทำเกษตรผลิตกุ้ยช่ายเนี่ยที่เลือกร้านสามพี่น้องเพราะว่าร้านสามพี่น้องเนี่ยมีการเชื่อมโยงกับกลุ่มเกษตรปลอดสารื
ม อ ม
นะคะอุดหนุนสินค้า ผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรที่เป็นกลุ่มผลิตปลอดสารเพราะฉะนั้นเรามีกระบวนการตั้งแต่ต้นทาง
ค่ะ
กลางทางและปลายทางที่จะขายเราควบคุมคุณภาพด้วยการที่เป็นเกษตรปลอดสาร
อืม ทีนี้ต้องถามท่านนายกนะคะว่าท่านนายกคือคลุกคลีอยู่กับทางผู้ประกอบการแล้วก็ร้านต่างๆอยู่แล้วนะคะท่านนายกมีส่วนช่วยหรือมองยังไงกับตรงนี้บ้างอะคะ
ครับ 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 ในเรื่องของการความมีส่วนช่วยนะครับเราจะสมมุติว่าเรามีการประชุมสัมมนาอะไรเนี่ยนะครับเราก็จะเอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นเป็นของเกาะขนุนของเราแท้ๆเลยขนมกุยช่ายเนี่ยนะครับไปเป็นเบรกหรือว่าเราไปเยี่ยมเยียนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเราซื้อไปขนมกุยช่ายเนี่ยไปเยี่ยมแล้วก็เป็นของฝากมาเรียกว่าจะแทบทั่วประเทศไทยแล้วครับ
อืม อืม โอ้โห
ในเรื่องของการส่งเสริมครับ
ถือไปนี่เขารู้เลยว่ามาจาก
ครับเกาะขนุนเกาะ
พนมสารคาม
เกาะขนุนพนมสารคามนะคะ
ขนุนครับโดยเฉพาะเกาะขนุนเลยครับ
ยินดีด้วยกับพ่อค้ารุ่นใหม่ที่สามารถสืบทอดกิจการจนประสบความสำเร็จ และก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนด้วยค่ะ ใครมาพนมสารคามอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ มาถึงร้านขนมอีกร้านหนึ่งค่ะ ซึ่งน่ารักสุดๆ ร้านขนมเปี๊ยะของแม่ค้าคนสวยที่ปรับปรุงหน้าตาขนมออกมาได้หลากหลายรสชาติ ตอบโจทย์การตลาด เนื้อขนมนุ่มอร่อย แถมสีสันก็ดึงดูดเป็นอย่างยิ่ง confirm ค่ะ
ถามพี่นุชนิดนึงว่าตอนนี้เราจำหน่ายช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
เอ่อมีจริงๆตอนนี้คือมีเอ่อลูกค้ารับไปขายด้วยแล้วก็มีขายขายส่งขายส่งที่วางขายตามหน้าร้านด้วยอะค่ะ
ค่ะหรือ
แล้วก็มีที่ เอ่อปั๊มปตทด้วยค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆอะนุชเริ่มจากการที่จะแบบดูแลครอบครัวเป็นอันดับแรกแล้วกลายกลายเป็นต่อยอดให้กับชุมชนด้วยอะค่ะ อันนี้คือเป็นความตั้งใจเลยแล้วยิ่งมาได้รับการส่งเสริมจากท่านนายอำเภอแล้วก็ส่วนราชการด้วยอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเรามีกำลังใจเรามีกำลังใจที่จะพัฒนาขนมเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
เรามาจบท้ายกันด้วยกลุ่มวิสาหกิจ ที่เหล่าแม่บ้านรุ่นใหญ่มาร่วมไม้ร่วมมือกันทำน้ำพริกหลากหลาย ฝีไม้ลายมือการปรุงบอกได้คำเดียวว่าแซ่บจนอยากขอข้าวเปล่ามาคลุกน้ำพริกกินเลยค่ะ
อาชีพหลักของเราคือรายได้เราน้อย เราก็เลยมีการพูดคุยกันว่าเราจะทำอาชีพอะไรเสริมให้กับ ครอบครัวของเรา เพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็มีการพูดคุยในกลุ่มของเรานะคะว่าผลิตภัณฑ์แต่ละแต่ละชนิด เราจะต้องให้รสชาติออกอย่างไร มันถึงจะดูเหมาะสมที่ที่กับท้องตลาดจะจะนำสู่ท้องตลาดได้ค่ะ เคล็ดลับให้อร่อยใส่ใจค่ะ <laughs> ทุกอย่างสะอาดสะอาดเราทำด้วยใจเราทำเหมือนเราทานเอง ทุกอย่างจะสะอาดหมด ทำทำเหมือนที่เรากินเอง
เห็นทีมงานของท่านนายอำเภอนะคะเนรู้สึกว่าเป็นทีมงานที่เข้มแข็งมากๆ วันนี้ท่านนายอำเภอมีความมั่นใจในทีมงานของตัวเองบ้างยังไงบ้างอะคะ
ค่ะความมั่นใจส่วนหนึ่งก็คือเราได้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานนะคะ คนใส่ใจในการที่จะพัฒนานะคะ อย่างท่านนายกสมชายเองได้ทำงานร่วมกันมาเกือบหนึ่งปีเศษนะคะ การเอาใจใส่ดูแลพี่น้องประชาชนนี่นะคะทั้งท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเอง แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งจะเห็นว่าวันนี้นอกจากผู้ใหญ่หมู่ที่สิบสี่แล้วยังมีผู้ใหญ่หมู่ข้างเคียงนะคะ ผู้ใหญ่หมู่ที่เก้าผู้ใหญ่ยงยุทธวรรณโอทองนะคะ ก็มาเพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้ให้ประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านของเขา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็สามารถนำประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของเขามาศึกษาดูงาน แล้วก็มาแวะ ชิมช็อปใช้ในเขตพื้นที่พนมสารคามได้ไม่ห่างจากกรุงเทพใช้เวลาไม่นานอย่างที่ท่านนายกสมชายพูดไว้ค่ะ
อืม
พนมสารคามนี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ นี่แค่วันเดียวยังได้ชมช็อปชิมเต็มอิ่มจริงๆ ที่สำคัญเราได้เรียนรู้ว่าความขยันขันแข็งและความไม่ย่อท้อ แสวงหาความรู้มาแก้ไขปัญหา จนสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆของเกษตรกรรุ่นใหญ่ ผสานกับการไม่หยุดพัฒนาของคนรุ่นใหม่ๆ ทำให้พนมสารคามเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่น่าจับตามอง และน่าท่องเที่ยวอย่างยิ่งค่ะ
โอ้โห วันนี้ทัวร์พุงกางเลยเนอะ
ใช่ครับผมชอบ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ สนใจเรื่องราวชุมชนในแง่มุมไหนบอกเรามาได้นะคะ
ใช่ครับแนะนำกันมาได้นะครับ
แต่จากกู้ว่าวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย